บ้านเราเองก็ต้องมีการเตรียมพร้อมรับมือด้วยนะครับเพราะว่าจะบอกว่าเหตุการณ์สึนามิที่เกิดขึ้นเมื่อปี
ค่ะ
47 ก็ยังคงอยู่ในจิตใจของพี่น้องหลายจังหวัดที่อยู่ฝั่งทะเลอันดามันด้วยนะครับ
ค่ะ
โดยเฉพาะที่พังงาที่ตะกั่วป่าเนี่ย เมื่อวานนี้ในพื้นที่บ้านน้ำเค็มตำบลบางม่วงอำเภอตะกั่วป่ามีข่าวลือว่าจะเกิดสึนามิช่วงต้นเดือนกรกฎาคมเนาะหลายคนก็อินกับหนังสือการ์ตูนแล้วก็ประกอบกับช่วงนี้เนี่ยเราก็จะได้ข่าวได้คราวเรื่องของภูเขาไฟที่มันปะทุขึ้นมาที่ญี่ปุ่นนะคือมันก็ดูมีเรื่องมีราวอ่ะ
ค่ะ อืม สอดคล้องกัน
คราวเนี้ย หลายคนปักวันใช่ไหมมังงะเล่มที่ว่าก็คือ The Future I Saw เนาะที่บอก 5 กรกฎาคมปี 2568 จะมีสึนามิปักวันกันมาขนาดนี้หลายครอบครัวก็เกิดความกลัว บางครอบครัวก็ถึงขนาดที่ว่า นำทรัพย์สินมีค่านำรถยนต์ไปอยู่ที่ปลอดภัยนะครับเตรียมพร้อมไว้ก่อนจะได้หนีได้ทัน ไม่ได้ตื่นตระหนกแต่ตื่นตัวใช้คำแบบนี้เนาะ
ค่ะ
ที่โรงเรียนบ้านน้ำเค็มซึ่งเป็นจุดที่ตั้งของหอเตือนภัย1ใน2พื้นที่ นักเรียนทุกคนยังคงไปเรียนกันตามปกติเด็กบางคนก็อาจจะมีกลัวอยู่บ้างแต่เขามีการซ้อมกันไปเมื่อ 27 มิถุนายนหลายคนก็เลยบอกถ้าอย่างนั้นถ้าเกิดสถานการณ์ก็ไม่ตื่นเต้นแล้วล่ะก็จะรู้แล้วล่ะว่าต้องทำอะไรบ้าง
นอกจากนี้ในโรงเรียนมีหอเตือนภัยที่นักเรียนจะสามารถได้ยินชัดเจน เมื่อนักเรียนได้ยินเสียงเตือนภัย นักเรียนก็จะฟังเสียงคุณครูที่บอกว่าให้นักเรียนตั้งสติ แล้วก็เตรียมหนีไปยังจุดปลอดภัย ซึ่งของนักเรียนของเรียนเนี่ยเราจะ ให้นักเรียนอยู่บนอาคารเรียน ซึ่งเป็นตึก3ชั้นที่เป็นศูนย์อพยพหนีภัยมา อยู่แล้ว
อบต.บางม่วงสั่งการให้เจ้าหน้าที่ นำรถน้ำนำอุปกรณ์เข้าไปปรับปรุงบ้านพักของมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทยมีอยู่ 80 หลัง เผื่อสถานการณ์เอาไว้ รองรับประชาชนจากหมู่บ้านน้ำเค็มหากเกิดสถานการณ์ไม่คาดคิดนะครับ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ